ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาดูคลิปเกม Fall Guys สักหน่อย มีอัปเดต มีเอ่อเฟมพาร์ทใหม่ เออ มาดูร้านค้าแป๊บหนึ่ง นี่ การ์ตูน การ์ตูนดัง Monster Inc เหรอ นี่ แอดก็ไม่เคยดูนะ เห็นผ่านๆ แต่จำตัวละครตัวนี้ได้ ชื่ออะไรเนี่ย ซุลลี่เหรอ เดี๋ยวให้ดูสักหน่อย อันนี้ซื้อแบบเป็นแพ็ค จะได้ nickname เบสสกาเลอร์ ได้ป้ายชื่อเก๋ๆ ได้ emote อันนี้มาดูแบบใกล้ๆ ซูลี่ตัวเบิ่มเลยนะ อันนี้เจ้าบู อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย เอเลี่ยนมั้งเนอะ ไม่รู้ อันนี้ emote อืม ก็เฟี้ยวดี อันนี้อีกชุด โอ้โห อันนี้ได้ท่าฉลองด้วย นี่ได้ป้าย คนละตัวแบบ คนละตัวจากเมื่อกี้ อันนี้ nickname คนละอันเลย อันนี้ always watching อันนี้ชื่อไมวาซบสกี้ เอเลี่ยนตาเดียว ก็เฟี้ยวนะ ใครเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้ ก็น่าจะสนใจ นี่เจ้าแลนดอล นี่คล้ายๆจิ้งจกเลย จิ้งจกต่างดาว มีกี่ขาวะน่ะ แปดขาเหรอ โคตรเยอะ อันนี้ท่าฉลองมาดูสักหน่อย อืม ขายขำดิ อันนี้ก็ เรื่องเดียวกันปะ อันนี้มาสองตัว แพ็คคู่ อันนี้ไม่แยกเลย ขายเป็นคู่ นี่อะไร แบตเตอรี่อ่ะ นี่โลโก้หลาเลย Monster Incorporated นี่เซตอุลตร้าแมน มีพวกนี้ด้วยนะ นี่ เขาเรียกว่า Face เหรอ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า คล้ายๆกับสติกเกอร์ เอาไว้กดเล่นๆ มีนกฮูกด้วย ฮัลโหล ร้อยเดียว ฮอตสกิล ขายของโคตรเยอะเลย Toy Story ก็มี มีอะไรเด็ดๆอีกไหม อันนี้แหละไฮไลท์ เดี๋ยวไว้ก่อน อืม ไม่มีแล้ว มา เข้าเรื่อง นี่ เฟมพาร์ทเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ซื้อเลย ว้าว มา เดี๋ยวมาดู ทีละอย่างเลย อืม skip ไป continue มา มาดูชุดแรก ใส่ไปเลย นี่ เป็นเจ้ามังกรเขียว เฟียวมา อยู่ที่อันหนึ่ง ก็ซื้อปุ๊บ ได้เลย อันนี้ลาย เก๋เด มีเหรียญมงเหรียญม่วง เดี๋ยวไอ้พวกเหรียญม่วง ไอ้พวกเศษมงกุฎ เดี๋ยวขอ ข้ามไปเลย ไอ้ อันต่อๆไปนะ เพื่อความรวดเร็ว อ่า นี่ ไอ้สติกเกอร์ กูดลัก เป็นรูปไอ้มังกรเมื่อกี้เลย ธีมมังกร นี่สีใบหน้า อืม เข้ากับไอ้ตัวมังกร อันนี้อีโมติคอน เป็นสติกเกอร์แบบ อันใหญ่ ก็มังกรเหมือนเดิม นี่ ชุดอะไรวะเนี่ย beanstalk ใส่ไปเลย นี่สี นี่ เฮ้ยแต่ชอบไอ้ข้างบนเนี่ย มีเป็นปราสาทด้วย <laughs> เออเฟี้ยวอ่ะ เฟรมพาร์ททุกอันนี่แม่ดีจริง ประมาณนี้ nickname Lost in a Story อืมใช่เลย อันนี้ลายอะไรเนี่ย คล้ายๆดวงดาว Forest Telling อืม ช่างมัน <laughs> เป็นท่า อีโมด เมจิกนะ ปล่อยเวทมนต์ อืม นี่ ตอนนี้แอดถึง เวลสิบเจ็ด เอ็กคาลิเบอร์เหรอ อ๋อ <laughs> เป็นก้อนหิน แล้วมีดาบปักบนหัว แนวแบบ ดาบศักดิ์สิทธิ์เงี้ยเหรอ <laughs> มือนี่ลายอะไรเนี่ย เขาวงกตเหรอ อืม <laughs> น่ารักดิ เป็นอีโมดหน้านี้ โอ้โห แสบตา เป็นสีแบบ แดงๆ ส้มๆ มันจะคู่กับ สีสีดำมั้ง เออ ปิ้นลิปบิด ลิบบิด นึกว่ากระต่าย เป็นกบนะ เจ้าชายกบปะเนี่ย เออ ปิ้นก็แปลว่าเจ้าชายนะ เออ เจ้าชายกบ <laughs> โอ้ ก็น่ารักดี นี่ป้ายชื่อ เป็นไอ้ ก้อนหินดาบศักดิ์สิทธิ์ นี่ท่าฉลอง เอา <laughs> อืม เฟี้ยวดิ นี่เป็นสีแบบ ทองทองเหลืองๆ ตาเป็นสีส้ม นี่อะไรวะเนี่ย เซอร์โบลัสเหรอ โอ้ หมาสามหัว ในตำนานอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ เคยได้ยินนิดหน่อย อ๋อ เป็นแบบ ถ้าจำไม่ผิดนี่ หมาสามหัว เซอร์เบรัสนี่ จะเป็น เหมือนยามเฝ้า ประตูนรกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ อืม นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ชุดไอ้ ปราสาท แต่นี่เป็นสีม่วง มีอักขระด้วย โอ้ย โอ้โห อันนี้ดูแบบ เป็นเวทมนต์ เฟรมพาดรอบนี้นี่ธีมแบบ นักรบเวทมนต์เลย นี่ลายนะ Turkey Time ไก่ตุรกี เออ นี่เป็นสติกเกอร์ นี่เป็น วัวปีศาจ มั้ง โอ้โห อักขระ โอ้ นี่ไง เจ้าตัว เป็น วัวกระทิง หรือเปล่า อืม ก็เท่ดีนะ มีอักขระอีกแล้ว แต่มันสวยดีไอ้ แบบเนี้ย อันนี้ สีนี้นี่เข้ากับ ชุดทัวร์ โอ้ นี่ โอ้โห อันนี้ อันนี้เฟี้ยวเลย อันนี้ดาบเวทมนต์ อันนี้เจ้าชายกบโดน โดนของ <laughs> เออ อันนี้สบรัต ธาตุน้ำแข็งเลยเนี่ย และชุดสุดท้าย เป็น วัวปีศาจ อันนี้เป็นสีแบบหรูๆหน่อย อืม ประมาณนี้ เอ่อ ไหนๆก็ไหนๆล่ะ เดี๋ยวใส่ไปเล่นให้ดูสักหน่อยละกันนะ เอาเป็น X พอ เล่นแบบชิวๆ เจอด่าน Survival โอ้โหโหย มา อืม เขาอ๋อเขาเขาอยู่ข้างบน งั้นเราแอบ <laughs> เราไม่ยุ่งกับใคร ปลอดภัยไว้ก่อน หวังว่าเขาไม่เจอนะ ซ่อนแล้ว เออแล้วสีเรานี่กลมกลืนอยู่นี่ เออ พอดีเลย แม้ถ้าไม่ได้ใส่ชุดมานะ แบบ เอาแค่ ใส่แค่สีตัวสีเขียวมานี่โคตรเนียน ข้างบนเขาแบบห้ำหันกันแบบดูเดือด โอ้นั่นลอยลอย <laughs> เฮ้ยแอบ อย่าให้เขาเห็น เห็นไม่ได้ ชิวครับ นอนดีกว่า นอนชิว ถ้าสมมติว่าเวลาหมดก็ ไอ้ที่เหลือก็ผ่านหมดเลย อืม ช่างมัน อยู่เงี้ยแหละ ที่จริงเคยเล่นแล้วด่านเนี้ย แล้วแอดขึ้นไปไง ตอนนั้นไม่รู้ ขึ้นไปแป๊บเดียวว่าโดนกระเด็นออกมาเลย ลงข้างล่างเลย รอบนี้รู้ นี่ ยืนอย่างเงี้ย <laughs> เนียนไว้ก่อน นี่ กระโดดตบเลย เหงาจุง <laughs> ไม่เหงาสิแปลก มาอยู่ตรงนี้คนเดียว โหตั้งแต่มีไอ้ ไอ้ระบบ เขาเรียกว่า แชท สแปมกันมันเลย แต่ไม่ได้พิมพ์เอานะ กดใช้เอานี่ กดปุ่ม อันนี้ปุ่มเลขหนึ่ง เออ อะไร โตใจหมด <laughs> อันนี้ปุ่มสอง ปุ่มสองนี่จะเป็นเอ่อ นี่แหละ อย่างที่เห็นแหละ เอาเรียบร้อยอะ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยก็ผ่าน เอาดิ คนมันจะผ่าน อืม ประมาณนี้แล้วกัน